สวัสดีวัยรุ่นแต๊แว๊ดทุกคนที่ผ่านทางเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับ Abyss Patch 4.1 Abyss Patch นี้นะครับผมส่วนมากเราก็จะเจอกับพวกสิ่งประดิษฐ์ฟอนเทนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกหุ่นยนต์หรือว่าจานดาวเทียมอะไรก็ว่าไป รวมไปถึงสิ่งมีชีวิตที่น่ารักน่ารักอย่างม้าโพนี่ห้องแรกนะฮะผมชอบมันมากๆเลย และเราก็มีวิธีการแพ็คมอนแบบไม่ต้องใช้ตัวรวบเหมือนเดิมและใช้ตัวละคร 4 ดาว ยกเว้นลูมินตัวละครหลักของเรานะโอเคครับผมก่อนจะไปดูเนี่ยผมก็ขอฝากสปอนเซอร์ผู้น่ารักของเราสักแป๊บหนึ่ง OverTopup ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่มีเกมให้คุณเลือกเติมกันแบบหลากหลายพร้อมโปรโมชั่นเกนชินที่ลดแรงกระจุยกระจายบริการแบบสะดวกสบายกับการเติมเกมผ่าน UID และ ID Pass แอดมินคุยง่ายบริการสไตล์เป็นกันเอง Enjoy กับการเล่นเกมแถมปลอดภัย100%อย่าลืมไปเติมเกมกับ OverTopup Up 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 สำหรับใครที่สนใจ ID ดองโรเราขอแนะนำตูมตามช็อปร้านขาย ID ดองโรที่คุณกำเงินมาแค่ 10 บาท ก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับ ID 10,000 ถึง 50,000 เพชรระบบเติมเงินง่ายๆผ่านธนาคารและ True Wallet เติมเสร็จอย่าลืมกรอกโค้ดARMDUNเอาไว้สุ่มฟรีได้1ครั้งอย่ามัวรอช้าเดี๋ยวมันหมดและอย่าลืมมาสุ่มกันเยอะๆนะครับผม Abyss รอบนี้ในห้องแรกของเราเนี่ยก็จะเจอกับน้องโพนี่ที่นอนลอยคอรอคอยเราอยู่ตรงข้างหน้านะครับเปิดมาถึงเนี่ยผมก็จะใส่นัวมาเลยนะครับโดยตัวของน้องโพนี่เนี่ยจะมีโล่ธาตุไฟฟ้าครับผมถ้าเกิดว่าเราใช้ธาตุไม้ธาตุไฟหรือว่าธาตุน้ำแข็งเนี่ยโล่มันก็จะละลายเร็วมากๆโดยทีมที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นทีม Hyper Bloom ราคาถูกนะครับผมโดยมีตัวแปะน้ำเป็นบาบาร่าเลเวล40แล้วก็ตัวไม้2ตัวเป็นนักเดินทางกับคอเล่แล้วก็ตัวทำ Hyper Bloom เป็นชิโนบุเจ้าเก่าของเรานั่นเองไอ้เจ้าตัวม้าโพนี่เนี่ยมันจะไม่ทำอะไรมากครับผมมันจะตีเราปกติเลยแบบโดดตีบ้างแล้วก็มีพุ่งโจมตีจนกระทั่งมันลอยขึ้นไปบนฟ้าจังหวะที่มันลอยขึ้นไปบนฟ้านี่เนี่ยมันจะเสกเสาขึ้นมา3อันโดยให้เราทำการเนี่ยใช้ธาตุที่ชนะทางนะครับผมก็คือธาตุไฟธาตุน้ำแข็งหรือว่าธาตุไม้เนี่ยตีไปที่เสาของมัน3เสานะครับมันก็จะทำการตกลงมาโดยผมก็จะใช้เทคนิคในการวาง ulti ของนักเดินทางไม้ที่มีปฏิกิริยาที่ธาตุน้ำไปแตะทำให้มันกว้างขึ้นเนี่ยวางดักไว้ก่อนพอมันเกิดขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะกิน2เสาของม้าโพนี่ไปเลยทันทีทำให้เราเนี่ยยิงเพียงแค่เสาเดียวม้าโพนี่ก็จะตกลงมาทันทีครับผมมันใช้ได้ดีสำหรับคนที่ไม่ได้พังโล่เจ้าม้าโพนี่ได้เร็วนะครับพอโล่ของม้าโพนี่พังเนี่ยเจ้าม้าโพนี่ก็จะนอนหงายให้เราตีแบบฟรีๆนะจังหวะนี้มันก็จะตีมันได้แรงขึ้นก็ลุมสกรรมมันไปครับให้มันจบห้องนี้ไวๆแล้วก็จะไปต่อที่ห้องต่อไป แล้วก็เดินทางมาถึงห้องที่2ของชั้นที่1นะครับห้องนี้เปิดมาถึงก็จะเจอกับเราหมาเปรตทั้งหลายนะครับผมที่มันตีเราและเลือดลดไอ้พวกนี้เนี่ยก็มีวิธีสู้กับมันก็คือวิ่งไปตรงมุมห้องก็ได้ให้มัน warp มารวมกันหรือว่าจะเข้าไปทางซ้ายแบบที่ผมทำตอนต้นตอนเปิดห้องมาก็ได้ครับสุดท้ายแล้วไอ้หมาพวกนี้มันจะ warp มารวมตัวกันอยู่ดีครับผมยิ่งถ้าเกิดว่าเรามีตัวลมที่รวบดีๆสักตัวเนี่ยไอ้หมาพวกนี้รับรองได้ต่อแถวขึ้นเซเนเทียไปแน่นอนโดยทีมที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นทีมเฮโซเนชั่นนะครับผมก็เป็นทีมที่มี damage หมู่ค่อนข้างดีครับแถมเฮโซเนี่ยมี skill ulti ที่สามารถรวบมอนได้นิดนึงนะฮะมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ chill นิดนึง แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงพวกคาซึฮะกับเวนตีนะครับผม2ตัวนั้นเนี่ยหมาร้องขอชีวิตแน่นอน โดยเราก็ทะเลาะกับหมาพวกนี้ไปครับผมมันด่าเราว่าหนังหมาแล้วก็ด่ามันว่าหนังหมากลับไปประมาณนั้นครับแล้วก็ตีมันให้ตายอย่าไปเลี้ยงครับเพราะว่ามันกัดเราค่อนข้างเจ็บแล้วก็คอยฮิวตัวเองไว้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าติด buff ของมันเนี่ยมีสิทธิ์ไหลตายได้เลยก็มีพื้นเบเน็ตอยู่ผมก็เลยชิวๆเหมือนกันทีนี้พอทะเลาะกับหมาเสร็จก็ผมก็จะเจออบิทเมดกังกังวู้ขึ้นมานะฮะ3ตัวนี้นะผมให้เราเลือกไปที่มุมในมุมหนึ่งสักตัวแล้วผมแล้วก็รีบทำลายโล่ของมันสักตัวหนึ่งเพื่อที่จะดันมันไปใกล้ๆอีกตัวหนึ่งครับถ้าเกิดว่าเรามีตัวรวบเนี่ยไอตัวที่หล่นลงมาจากโล่แล้วเนี่ยเราก็รวบมันมาใกล้ๆกับตัวที่2ครับแล้วก็ทำลายโล่ตัวที่2ต่อเราก็ค่อยๆเล่นไปครับผมค่อยๆทำลายโล่ตัวที่2ไปถ้าเกิดว่ามัน warp หนีแล้วก็วิ่งไปอีกตัวหนึ่งเลยครับเพื่อให้มันเข้าไปใกล้ๆกับอีกตัวหนึ่งและพอโล่ตัวที่2แตกเนี่ยเราก็ทำการรวบมันเข้ามาด้วยกันครับเสร็จทีนี้เราก็ทำลายโล่ตัวที่3ต่อครับพอตัวที่3หล่นลงมาจากโล่แล้วเนี่ยรออะไรแล้วครับผมก็ซัดมันให้เต็มหมัดนะครับผมล่อมันให้เต็มแข้งอย่าให้มันรอดนะฮะแล้วก็เดินทางไปถึงห้อง 2 กันเลยทีเดียวจังหวะนี้ห้อง 2 ผมก็ใช้ทีมเดิมครับผมบาบาร่าเลเวล40 เป็นตัวแปะน้ำทำทีม Hyper Bloom นำโดยชิโนบุนะครับผมเป็นตัวสร้างจรวดมะเฟืองแล้วเราก็มาเจอกับ2วิแชปธาตุน้ำที่อินาซึมะนะฮะไอ2ตัวนี้มีจุดเด่นในการลดอนุธาตุของเราก็ระวังกันด้วยครับผมตีมันให้มันชะงักไปเพื่อยกเลิก cancel ธาตุดูดอนุธาตุของมันซะแล้วก็พยายามหลอกล่อมันให้เข้ามาอยู่ใกล้ๆกันครับผมเพื่อสร้างจรวด Hyper Bloom ยิงหัวมันให้ตายฮะไอ2ตัวนี้มันชะงักง่ายครับผมถ้าเกิดว่าทำปฏิกิริยาให้กระแวดเนี่ยมันก็จะชะงักแล้วนะ พอจัดการมันไปปุ๊บเราก็จะเจอกับหุ่นยนต์เมืองฟอนเทนนะครับผมโดยไอ้2ตัวนี้ก็จะมีรูนโลลิปป๊อปนะฮะกับหุ่นยนต์ถือ Gatling ธาตุไม้โดยให้เราเนี่ยเล็งไอ้ที่เป็นธาตุไม้ก่อนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวที่ไม่วิ่งมาหาเราส่วนไอ้รูนโลลิปป๊อปเนี่ยมันวิ่งมาหาเราตลอดครับพยายามจะสับพยายามจะสวบเราตลอดแล้วก็มาหมุนเบเบดใส่ครับผมถ้าหมุนเบเบดเนี่ยเป็นธาตุไฟนะครับใครที่เล่นตัวธาตุไม้ก็ระวังโดนไฟเผาตายก็ด้วยนะครับผมพกตัวฮิวไปก็จะช่วยคุณได้นิดนึงก็พยายามวิ่งไปหาไอ้ตัวธาตุไม้ก่อนนะครับทีมใกล้จะตุยก็เอาบาบาร่าเลเวล40ขึ้นมาฮิวสักนิดนึงแล้วก็วิ่งไปหาตัวธาตุไม้ต่อครับผมเอาไอ้ตัวนี้ตายเราก็จะสบายแล้วครับผมเพราะว่าไอ้รูนโลลิปป๊อปเนี่ยมันตามเราไปทุกที่ตามไปทุกย่างก้าวนึกว่า stalker นะฮะรีบเอาตัวธาตุไม้ให้ตุยก่อนเพื่อนนะฮะเพื่อที่จะง่ายต่อการเล่นเพราะว่าไอ้รูนโลลิปป๊อปเนี่ยมันก็พยายามจะป่วนเราไปเรื่อยๆและพอไอ้ตัว Gatling ธาตุไม้ตายปุ๊บเนี่ยก็จะเหลือรูนโลลิปป๊อปตัวเดียวครับผมจังหวะนี้เราสามารถเก็บอนุธาตุเผื่อห้องต่อไปได้นะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะสู้ชีวิตมากเพราะว่าบาบาร่าผมเลเวล40แถมเป็นตัวสื่อเวทนะฮะกระตุกกันรัวๆกันเลย แล้วเราก็มาถึงห้องที่ 2 ของชั้นที่2นะครับจังหวะนี้ห้องนี้นะครับเราจะเจอกับคู่รักหุ่นยนต์อีกแล้วโดยรอบนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนจากธาตุน้ำแข็งเป็นธาตุลมนะครับผมมันจะไม่มีโล่น้ำแข็งให้เราต้องเอาธาตุไฟมาทำลายอีกแล้วแต่ว่าผมก็ยังคงใช้เป็นเฮโซเนชั่นเหมือนเดิมความน่ากลัวของมันรอบนี้นะก็คือตัวผู้หญิงตรงกลางเนี่ยมันสามารถผลักเราให้ไปโดนลมที่เป็นลมเขียวๆข้างหลังได้โดยให้เราเนี่ยยืนในตรงที่มันเป็นช่องแคบมะละกานะครับเวลามันผลักเราก็จะไม่ได้ไปโดนไอ้ ลมข้างหลัง แล้วก็ท่า skill เทวาอาสันที่เป็นธาตุน้ำแข็งของมันนะครับผมถ้าเกิดว่าเราโดนแล้วเวลายืนพื้นเบนเน็ตเนี่ยมันจะติดละลายนะฮะโดนทีครึ่งหลอดนะครับผมก็หลบๆกันด้วยนะครับซิกแซกหลบเอาก็ได้ หรือว่าจะเก็บ ulti ของตัวละครไม่หลบก็ได้นะครับผมแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มันเหมือนเดิมเลยก็คือจังหวะที่มันเหวี่ยงตัวผู้ชายออกไปเสร็จแล้วมันก็จะกลับเข้ามารวมกันแล้วมันก็จะหมุนตัวทีหนึ่งเหมือนเดิมครับไอจังหวะนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่กด ulti คุณก็สามารถวิ่งออกไปข้างนอกเพื่อที่จะหลบมันก่อนก็ได้นะครับหรือถ้าคุณมี ulti อยากใส่ก็กด ulti อมตะไปเลยแทงๆไปแล้วก็ระวังเทวาอาสันกันด้วยท่านี้แรงนะบอกก่อน และทีนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมถ้าเกิดว่ามันปาตัวผู้ชายออกไป3รอบมันก็จะมารวมกันที่ตรงกลางแล้วก็ค่อนข้างที่จะทำให้เราได้ตีฟรีอยู่สักพักหนึ่งนะฮะเพราะว่าท่าโจมตีของมันเนี่ยออกค่อนข้างช้าหลังจากที่มันครบ3ครั้งแล้ว ในจังหวะนี้ก็ให้เราเก็บอนุธาตุเผื่อห้องต่อไปก็ได้หรือถ้าใครรีบเนี่ยก็จบไปเลยก็ได้ครับผมก็ไอ้บอสคู่รักรอบนี้ก็ตีมันง่ายขึ้นครับผมเพราะว่าไม่มีโล่น้ำแข็งมา break damage ของเรานั่นเอง แล้วเราก็เดินทางมาถึงห้องที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะครับผมโดยมาถึงเนี่ยเราก็จะเจอกับเจ๊น้ำเจ๊คนนี้นะครับผมก็ขี้ warp ซะเหลือเกินนะครับผมเจอหน้าไม่ทำอะไรก็ warp ทิ้งซะแล้วนะฮะแต่ว่าเจ๊คนนี้นะครับผมไม่ได้มีอะไรยากมากเจ๊แกมาคนเดียวแล้วก็ตีแกแบบคนเดียวชิวๆไปรีบทำ damage กับเจ๊แกให้ไวที่สุดแล้วก็จบเจ๊แกแบบให้เร็วที่สุดครับผมเราก็ควรระวังนะครับผมอย่าให้เจ๊แก warp ไปที่ริมห้องนะครับตอนที่เจ๊แกตุยเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยต้องเสียเวลาวิ่งมาที่มอน wave ต่อไปนะครับผมพยายามให้เจ๊แกเนี่ยตุยกันที่กลางห้องถ้าเกิดว่าไปที่ริมห้องแบบผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสียเวลานะครับผมเพราะว่าเราจะต้องวิ่งไปหามอน wave ต่อไป เอาละพอเจ๊แกตุยปุ๊บไอมอน wave ต่อไปก็เกิดขึ้นมาปั๊บครับไอมอนฟาทุย2ตัวใหม่นี้นะครับผมโคตรเป็นปัญหาครับถ้าเกิดว่าคุณไม่หลบ skill ของมัน โดยมันเนี่ยจะสามารถเคาน์เตอร์เราด้วยการที่มันเนี่ยจะขึ้น warp ไปบนฟ้าแล้วก็แทงเราลงมานะครับเป็นท่าที่น่ารำคาญมากถ้าเกิดว่าใครที่จะใช้ skill ธาตุเพื่อจะเก็บอณูธาตุตอนที่มัน warp ขึ้นไปเนี่ยพลาดเลยนะครับผมว่าวเลยทีเดียวนะฮะก็ดูดีๆครับผมถ้าเกิดว่ามันยกโล่ขึ้นมาก็อย่าไปใช้ skill ตอนนั้นนะครับผมมันจะ warp ขึ้นไปข้างบนหัวห้องนี้เนี่ยเพื่อการเล่นง่ายคุณควรพกตัว heal มาอย่างยิ่งครับเพราะว่ามันจะสามารถล้าง buff ได้ล้าง buff จาก skill ที่มันเป็นสีแดงบนหัวแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าขึ้นมาสีแดงบนหัวแบบนี้ให้คุณรีบวิ่งออกไปข้างนอกนะครับเพื่อที่จะหลบ skill ของมันจะได้ไม่โดน buff ลดเลือดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณโดนไปทีนึงเนี่ยก็ให้คุณกด dash ออกทันทีนะครับไม่นั้นคุณจะโดนพายุสีแดงๆนะครับไอ้ท่านั้นโคตรแรงครับทีเดียวอาจตุยได้เลยระวังกันดีๆอย่าไปโดนนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณหลบท่า skill พวกนั้นได้จนเราเนี่ยสามารถโจมตีมันตายไป1ตัวได้แล้วเนี่ยแค่นี้เราก็จะแบบชิวๆขึ้นมากเลยนะครับผมพอมันเหลือตัวเดียวเนี่ยทุกอย่างมันก็จะง่ายไปหมดครับเพราะว่าเราสามารถเห็น skill มันได้แบบชัดเจนขึ้นแล้วก็เราก็จะโดน damage ได้น้อยลงเพราะว่ามันเหลือแค่ตัวเดียวครับผมเห็นไหมครับผมจะหลบได้ชิลขึ้นมากสำหรับการแพ็คไอ้ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องแพ็คเองก็ได้ครับผมเพราะว่าไม่ว่ายังไงเราตีมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เดินมารวมกันเองครับถ้าเกิดว่า damage เราไม่ได้แรงอะไรเนี่ยมันก็จะตายทีละตัวอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณ damage แรงมากๆเนี่ยมันก็จะตายพร้อมๆกันแหละ มี trick นิดนึงครับผมสำหรับการรวบไอ้2ตัวนี้เข้าไปด้วยกัน ถ้าเกิดว่าคุณมีตัวรวบเนี่ยให้คุณเนี่ยรวบจังหวะในที่มันปล่อย skill นะครับผมเมื่อกี้จะเห็นมีนิดนึงนะครับที่มันแบบว่าจะปล่อย skill เราสามารถรวบจังหวะนั้นได้นะครับตัวมันจะเบาครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปรวบตอนที่มันยืนอยู่นิ่งๆเนี่ยขามันจะแข็งมากๆครับผมมันจะรวบไม่มานะถ้าเป็นคาซึฮะแต่ถ้าเป็นเวนติเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะมันน่าจะแบบว่าโดดไปรวมกันตรงกลางได้เลยแบบไม่ติดอะไรแล้วเราก็เดินทางมาถึงห้องสุดท้ายสักทีไอ้ห้องนี้นะครับผมเราก็จะเจอกับรูนจานบิน UFO อวกาศอะไรก็ว่าไปนะครับผมโดยมันเนี่ยจะมีพลังแรงโน้มถ่วงครับโดยห้องนี้นะผมสนุกมากครับถ้าเกิดว่าคุณเล่นตัวที่มันค่อนข้างที่จะตีแรงนะครับพุ่งลงมาตีเนี่ยโคตรมันเลยฮะแต่ว่าผมเล่นเป็นทีม nation ไงครับมันต้องควบคุมแล้วก็ balance อนุธาตุทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถโดดตีโชว์พวกเพื่อนๆได้จากที่ผมลองดูนะครับลองให้ตัวละครยืน tank damage จากหินที่มันลงมากระทบเราเนี่ยมันก็ไหวครับมันไม่ตายในทีเดียวครับแล้วเราก็สามารถกด ulti ของตัวละครเนี่ยเพื่อเป็นอมตะได้ในจังหวะที่มันออกมานะฮะยืนตีมันไปเลยครับผมเวลาเหลือประมาณ8นาทีก็ทันนะครับถ้า damage คุณอยู่ในขั้นมาตรฐานของการเล่น Abyss นะครับก็ชิวๆครับผมวนอนุธาตุไปวน skill ulti ไปแล้วก็กดเก็บ ulti ไว้ใช้หลบท่าลูกหินของมันหรือว่าคุณอยากจะสนอง gameplay ของมันเนี่ยคุณก็ไปเอาตัวที่มันมี damage การโดดตีค่อนข้างแรงมาอย่างเซียวหรือว่าตัวอื่นที่มันตีธรรมดาค่อนข้างแรงมาตีมันเล่นได้ครับมันดี ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ทำโชว์สักหน่อยครับผมก็จะเอาไรเดนเนี่ยมาโดดตีนะครับแต่ว่าเสียดายนะไรเดนมันอยู่ได้แค่7วินะครับทำให้ตีมันไม่ตายครับก็ว่าวไปในจังหวะที่สุดท้ายนะถ้าไรเดนยังอยู่ได้อีกสักวินึงเนี่ยรับรองว่ามันไปหวั่นแล้วครับก็สำหรับ Abyss patch นี้นะครับผมมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับสามารถผ่านได้ถ้าเกิดว่าคุณของถึงแล้วก็เรื่องการแพ็คมอนเนี่ยก็ไม่ได้ยากมากเพราะว่ามอนมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วก็เป็นมอนที่ค่อนข้างที่จะวิ่งตามเราพอสมควรมีปัญหาอยู่ที่ห้องสุดท้ายนิดนึงถ้าเกิดว่าหลบ skill ไม่เป็นหรือว่าไม่เข้าใจ buff ของตัว monster เนี่ยอาจจะมีตุยกันบ้างแต่โดยรวมแล้วก็ไม่ได้ยากมากครับผม Abyss patch นี้สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาดูช่องน้อยๆของเราถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปและถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนพวกเราก็เริ่มต้นด้วยการกดไลค์เป็นการสนับสนุนที่ง่ายและฟรีและได้ผลดีมากๆหรืออยากจะสนับสนุนเพิ่มเติมก็สามารถสมัครสมาชิกมูจิน่าโดยเริ่มต้นเพียง20 บาทมูจิน่าซุกซนใจดีจังหรืออยากได้สิทธิพิเศษเพิ่มเติมก็สามารถเพิ่มราคากันได้แล้วก็ขอขอบคุณคุณเลนาริมูจิน่าเป่าตุงในตำนานแล้วก็คุณมูจิคิวจอยอีกคนนึงด้วยน่ารักมากๆครับผม2คนนี้และสำหรับใครที่อยากจะดูของก็สามารถดูเอาหลังจากนี้ได้เลยนะครับผมคลิปนี้ผม ARMDUN ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ